ครับเรามาดูแสงมณีนะครับ เตะเป้ากับพี่สมหวังนะครับ ดูเนื้อตัว ดูว่าไฟนี้นะครับ จะเป็นยังไงครับมาทำร่างกายมาเก็บตัวอยู่ที่ พี เค นะครับ โอ้ย ก็เป็นบรรยากาศครับ การซ้อมการทำร่างกายนะครับ ของแสงมณีที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ พี่หวัง พี่หวัง ดึงดึงราคาปะเนี่ยดึงราคาปะเนี่ย
ดึงราคา แม่ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่รอด
เฮ้ย บอล บอลใช่ปะเนี่ยเรื่องจริงปะเนี่ย พี่หวังบอกไปล่ออะไรมานะ ใครเพิ่งหายโอ้พี่หวังก็พูดไปโอ้เสียหมดเลย